สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทอดปีกไก่กรอบๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนอื่นเลยก็นำปีกไก่มาต้มน้ำไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ พอสุกแล้วเราก็ตักปีกไก่ออกค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาผสมแป้งรอเลยค่ะ เราจะใช้แป้งทอดกรอบทั่วไปนะคะ ใส่พริกไทย ใส่น้ำเย็นค่ะ ถ้ามีโซดาจะดีมากเลยนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีโซดาค่ะ ตีแป้งให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำปีกไก่มาคลุกกับแป้งนะคะ แล้วก็นำไปทอดกับน้ำมันไฟปานกลางนะคะ ต้องทอดใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไฟอ่อนนะคะ ปีกไก่เราจะได้ออกมากรอบอร่อยค่ะ นี่ค่ะ พลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาเดี๋ยวก็สุกค่ะ แล้วก็เหลืองน่าทานแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ตะแกรงไว้เลยค่ะ สะเด็ดน้ำมันรอเลยนะคะ ปีกไก่เราหอมน่าทานมากเลยค่ะ